โอ้โห รวงเป็นรวงเม็ดเป็นเม็ดยาวใหญ่นะครับ แต่กอดียังกับข้าวนาปีเลยนะฮะ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดจากไก่ทองคำนะฮะ บริษัทผลิตเมล็ดพันธุ์ หนึ่งเดียวของประเทศไทยที่มีสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ เข้ามาบริการให้กับชาวนาทั่วประเทศนะครับ นาปรัง โอ้โหรวงเป็นรวงนะครับ อันนี้อายุข้าวประมาณ70กว่าวันเองนะฮะ ออกรวงหมดแล้วฝ่าหนาวมาเลยนะครับ ไม่กลัวหนาว
Just think it through. Just think it through.